สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 20 มิถุนายน ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราเช้า 1 กับ 4 2 กับ 5 นะ 10 12 14 15 16 17 40 41 42 45 46 48 49 47 48 49 นะ 142 251 614 แล้วก็ 61 742 เนาะ ก็ขอเป็นเพื่อนทุกคนโชคดีนะ ถ้าเป็น 2 ก็ 20 21 24 26 27 29 นะคะ ถ้าเป็น 5 ก็ 50 51 52 56 57 58 นะ ก็ขอเป็นเพื่อนทุกคนโชคดี ต่อไปบ่าย 8 กับ 1 3 กับ 6 80 81 82 83 85 86 87 นะ 60 61 63 65 67 68 381 681 783 561 จับคู่ก็ 81 18 36 63 16 61 1331 เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อนี่ ทั้งสองแนวทางเนาะ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่าย ใครจะลุ้น VIP ก็จับคู่ลุ้นนะคะ อันนี้เราเน้น1เด้อ ฮั่งเส็งเนี่ย เรากลัวว่าบ่ายมันจะแบบเช้าจะเข้าบ่ายนะนี่ บ่ายจะเข้าเช้า ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ทุกแนวทางเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะ โชคดีกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ